สวัสดีจ้า พบกับตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิง ป่าบกม่วงหิมพานต์นะคะ สวนบกม่วงหิมพานต์ที่คลิปที่แล้วที่เฮาได้ให้เบิงตอนที่เพิ่นกำลังจะออกช่อดอกนะคะ ณ ตอนนี้ผ่านไปกะ น่าจะประมาณเกือบ เดือนแล้วเนาะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เฮาลองมาเบิ่งกันว่าณตอนนี้ต้นที่เพิ่นออกดอก เพิ่นไปฮอดไสแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปเบิ่งในส่วนของ เป็นการปลูกแบบ เสียบยอดนะคะ ก็คือมันน่าจะติดหน่วยมันแล้ว แต่ว่าเฮามาเบิ่งเนี่ย ต้นที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ พี่น้อง ซึ่งเฮาปลูกคันแทนานะคะ คันแทนา เฮาปลูกนี่ก็คือวิธีการปลูกของเฮานี่คือจะปลูกแบบชิดข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย คันแทนาเนี่ยค่ะ พี่น้อง เนี่ยก็คือเฮาจะปลูกชิดข้างหนึ่งเพื่อให้เฮา ย่างทางสะดวกได้นะคะ ก็เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มรายได้นะคะ พี่น้อง จากพื้นที่ที่เฮามีนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า ปลูกเฮ็ดหยังมันเกะกะ หรือว่ามันไปงำข้าวนะคะ แต่ว่า ทุกมื้อนี้เฮาเฮ็ดข้าวเฮาก็เฮ็ดแต่พอกินอยู่แล้วนะคะ พี่น้อง เฮาก็บ่ได้อาศัยว่าจะได้ขายนะคะ พื้นที่คันแทนาที่มัน บางคันมันจะกว้าง เฮาก็ใช้มันเป็นประโยชน์นะคะ เฮาก็ปลูกได้คือกันนะคะ ปลูกด้วยเพาะเมล็ดในส่วนของคันแทนี่ก็คือเฮาเพาะเมล็ดแล้วเฮาก็เอามาปลูกนะคะ พี่น้อง หรือบางที่บางจุดเนี่ยคือเฮาเอาเมล็ดพันธุ์ที่เป็น ของเฮานี่จะเป็นในส่วนของพันธุ์ศรีสะเกษนะคะ ถ้าเป็นส่วนหลายนะคะ เฮาก็เอาในมันมาเหน็บข้างคันแทไว้ แล้วเพิ่นก็ขึ้นมาช่วงหน้าฝนนะคะ พี่น้อง เนี่ยก็เริ่มติดดอกคือกันนะคะ ในส่วนของ ที่เป็น เมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดเนาะ แต่ว่าอายุของเพิ่น ที่เพิ่นจะออกดอกก็คือมันจะช้ากว่าในส่วนของเสียบยอดนะคะ เสียบยอดนี่คือจะออกเร็ว ปีแรก ปีที่สองก็ออกยอดแล้ว แต่ว่าออกดอกแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของเมล็ดนี่คืออาจจะ 3 ปี 4 ปีจั่งจะออกนะคะ แล้วก็ ในส่วนของดอกเพิ่นนี่ก็ถ้าเป็นเพาะเมล็ดมันก็จะบ่ค่อยดกปานใดนะคะ คือดอกเพิ่นก็จะบ่ค่อยดกปานใด หน่วยเพิ่นก็จะยังบ่ดกนะคะ แต่ว่าในส่วนของเสียบยอดนี่คือ เกือบทุกต้นนะคะ จากสังเกตมาก็คือเกือบทุกต้น ดกทุกต้นนะคะ ต้นนี้ก็เป็นในส่วนของคันแทเนาะ จริงๆแล้วคันแทคันนี้ก็คือเราสามารถปลูกได้สามสี่ต้นเลย แต่ว่ามันก็มีเว้นไว้ พู้นค่ะ อีกต้นหนึ่ง ต้นน้อย เราก็ทยอยปลูกนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนของที่มันอยู่แปลงมัน เดี๋ยวไปเบิ่งกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องจะสังเกตได้ว่า ต้นที่เฮาซื้อโดย การซื้อแบบต้นที่เสียบยอดมานะคะ เบิ่งติล่ะค่ะช่อดอกเพิ่นเนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยก็คือดอกก็จะออกเต็มเลยนะคะถือว่า ดอกเพิ่นนี่ออกดกเลยล่ะค่ะเนี่ยออกทุกยอดเลยนะคะซึ่งมันแตกต่างจาก ต้นที่เพาะเมล็ดที่เมื่อกี้ที่ให้เบิ่งนะคะซึ่ง เพิ่นออกยอดก็คือกะ มาล้อมมาแล้มแน่นะคะพี่น้อง เนี่ย ต้นมันก็คือขนาด น้อยกว่าต้นนั้นอายุก็น้อยกว่าต้นเมื่อกี้นะคะพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เริ่มที่จะมีหน่วยแล้วเด้ค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ สำหรับคนที่ บ่ฮู้จักว่า ต้นมะม่วงหิมพานต์มันออกหน่วยแนวใด ก็จะเห็นแต่ในส่วนของที่เขาไปขายตามห้างเนาะพี่น้องเนาะที่เขากระเทาะเปลือกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะหน่วยเพิ่น ตัวนี้คือในส่วนของเมล็ดนะคะพี่น้องนี่ ในส่วนของเมล็ดส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อของ หน่วยบกม่วงหิมพานต์นะคะที่มันมีเป็นสีเหลืองสีแดงพวกนั้นนะคะพี่น้องซึ่งเดี๋ยวมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็จะทยอยซึ่งในช่อดอกหนึ่งเนี่ยค่ะเพิ่นจะบ่ออกซ้ำกันเด้ค่ะพี่น้องคือเพิ่นจะทยอยเป็นเมล็ดออกไป ถ้าแม่นว่า ช่อดอกตัวใดที่เพิ่นดกเพิ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้อง สวยงามบ่คะ พันธุ์ที่เฮามาปลูกนี่คือเป็นพันธุ์ศรีสะเกษนะคะพี่น้องก็คือ จุดเด่นของพันธุ์นี่ก็คือหน่วยดกแล้วก็ หน่วยเพิ่นเนี่ย ขั้วเพิ่นเนี่ยจะบ่เหนียวนะคะพี่น้องคือเวลาเฮาเด็ด เมล็ดออกจากหน่วยเนี่ยมันจะบ่หยาบบ่เหนียวนะคะพี่น้องมันจะเด็ดง่ายนะคะอันนี้คือจุดเด่นของเพิ่นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพี่น้องมาเบิ่งต้นนี่ ต้นนี้เพิ่นค่อนข้างที่จะ ติดดอกออกผลก่อนหมู่นะคะ เนี่ยเบิ่งลักษณะต้นเพิ่นติละค่ะพี่น้องต้นเพิ่นบ่ได้ใหญ่เด้ค่ะ ปลูกก็2 ปีเข้า3 ปีนะคะพี่น้อง เนี่ยทรงพุ่มเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ทันได้สูงปานใดนะคะ เพราะว่ามันเป็นบกม่วงที่ เสียบยอดเนาะ เบิ่งได้ละค่ะพี่น้อง นี่ถือว่าดกเลยค่ะ ถ้าแม่นว่าจีนูนบ่มากัดขั้วเพิ่นเนาะ ขั้วหน่วยเพิ่นเนี่ย ถ้าอยู่จนเพิ่นสุกนี่ก็ถือว่าดกเลยล่ะค่ะนี่ เบิ่งติล่ะค่ะ เนี่ย นี่สังเกตเบิ่งถ้าบางต้นนี่คือช่วงนี้ก็คือจะมีจีนูนแดงนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็จะมากัดกินเนาะ กัดกินยอดอ่อน กัดกิน บางทีเพิ่นก็มากัดกินตรงช่อดอก มันก็อาจจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็งามไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ถือว่าเพิ่นติดดอกเร็ว ติดหน่วยเร็วกว่าต้นอื่นนะคะ จากสังเกตมาเนาะ นี่ค่ะ จั่งใดคะ เนี่ย ถือว่าดกเลย กะทยอยออก ติดหน่วยออกมานะคะ เนี่ย มันจะมีจีนูน มีแมลงมากินนะคะ แล้วบางหน่วยก็คือเพิ่นก็จะโลนเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามเลย ลักษณะหน่วยเพิ่นออกมาใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะออกมาเป็นหน่วยออกสีแดงๆ ออกม่วงๆ นะคะ หน่วยน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเมล็ดเพิ่นก็จะเป็นสีออกแดงๆ ม่วงๆ แน่นะคะ เนี่ยค่ะ พอเพิ่นใหญ่ออกมาแน่จักหน่อย สีก็จะเริ่มจางแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้ ก็จะเป็นออกสีเขียวๆ แล้วเด้บัดนะคะ เนี่ย เห็นบ่ เป็นสีเขียวๆ เนาะ ลักษณะเมล็ดเพิ่นตอนเพิ่นน้อยนี่ก็คือจั่งตอนที่เพิ่นแก่ล่ะค่ะ เพียงแต่แค่ว่าสีเพิ่นเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ มาเบิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย สีแดงสีม่วงนี่เริ่มที่จะบ่มี แทบจะบ่มีเลยค่ะ ก็คือเมล็ดเพิ่นเนี่ยก็จะขยายใหญ่ขึ้น แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะตามมาในส่วนของเนื้อของผลเพิ่นนะคะพี่น้อง เนี่ย เนื้อของหน่วยเพิ่นเนี่ย ก็จั่งจะขยายตามมานะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะถ่ายมาเบิ่งให้เรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพี่น้องท่านใดที่บ่เคยฮู้ บ่เคยเห็นต้นของบักม่วงหิมพานต์ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นแนวใดกว่าที่จะออกมาเป็นเมล็ดเนาะพี่น้องเนาะ จากบักม่วงหิมพานต์นี่ก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ ทนต่อสภาวะอากาศในภาคอีสานของเฮานะคะพี่น้องซึ่ง แถบนี้ก็คือแถบอุบลเนาะเฮาอยู่ตรงจุดนี้ก็คือเป็นจังหวัดอุบลแถบนี้ก็คือ เพิ่นก็จะปลูกหลายคือกันนะคะพี่น้องพอๆกับไร่มันไร่ยางนะคะซึ่งการปลูกของพี่น้องบ้านเฮาเนี่ย ก็ส่วนหลายเขาเจ้าก็ มีปลูกหลากหลายคือกันนะคะพี่น้องมีทั้งไร่มันไร่บักม่วงไร่ยางนะคะพี่น้องซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าการจัดสรรของแต่ละคนเนาะเพิ่นจะจัดสรรในส่วนของสวนของไร่เพิ่นแนวใดนะคะพี่น้องแต่ว่าของเฮานี่คือ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง สวยงามบ่คะ เดี๋ยวตอนที่มันใหญ่กว่านี้ที่มันมีเนื้อเป็นสีแดงสีเหลือง ลักษณะหน่วยเพิ่นน่ะจะคล้ายๆกับ บักชมพู่นะคะพี่น้อง บักชมพู่ไปเบิ่งในคลิปเก่าๆแรกๆของเฮาแต่ปีที่แล้วก็จะเห็นนะคะพี่น้องเฮาเก็บให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าปีนี้ก็คือเฮาจะถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่เพิ่นเริ่มออกดอกนะคะพี่น้องเริ่มออกดอกแล้วก็ มาติดหน่วยนะคะเดี๋ยวพอเนื้อเพิ่นในส่วนของเนื้อนี่เป็นสีเหลืองสีเหลืองสีแดงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะพี่น้องก็เป็นคลิปสั้นๆที่เรา อยากมาแนะนำแต่ว่าในส่วนของผลผลิตนี่ ต่อไร่นี่เราก็บ่เคยได้เก็บข้อมูลตรงจุดนี้นะคะพี่น้องแต่ว่า แล้วก็เรื่องราคานี่ก็จะแล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่ปีคือกันนะคะเหมือนกับมันเหมือนกับยางเหมือนกับ พืชสวนพืชไร่ทั่วๆไปนะคะพี่น้องบางปีก็ดีบางปีก็ขี้ร้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ก็ บ่อยากแนะนำให้เกษตรกรเฮ็ดพืชชนิดเดียวนะคะ สมมุติว่ามี ไร่อยู่10ไร่นี่ก็อยากให้แยกออกไปถ้าจัดสรรพื้นที่ได้นะคะบางคนก็เพิ่นก็บ่มักเนาะถ้าปลูกมันก็มันเลยถ้าปลูก ยางก็ยางเลยแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของยางหรือปาล์มนี่พื้นที่10ไร่นี่ก็เพิ่นก็อาจจะปลูกอย่างเดียวเนาะแต่ว่าสำหรับของเรานี่คือ เราอาศัยว่า หนึ่งก็คือเรามีงานเฮ็ดเกี่ยวกับ การเกษตรเนี่ยได้ทั้งปีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดหยังก็คือจะมีกรีดยางเนาะพี่น้องเนาะ กรีดยางแล้วเฮ็ดหยังในสวนปาล์มนี่คือเราสามารถเฮ็ดได้ตลอดนะคะสวนปาล์ม สามารถเฮ็ดได้ตลอดปีและก็ หลังจากที่ปิดหน้ายางแล้วเฮ็ดหยัง ก็คือเนี่ยค่ะ อีกจักหน่อยนี่เฮาก็ได้เก็บแล้วเด้ค่ะนี่ บ่กี่เดือนเฮาก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ ก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรนะคะ ในส่วนของสวนของเฮานี่ก็จะมีเฮ็ดนาเนาะ นานี่ก็เฮ็ดแต่พอกิน เฮ็ดนาแล้วก็กรีดยาง กรีดยางนี่คือเนื้อที่ก็แค่ 3 ไร่ คือจั่งที่เว้าให้ฟังเนาะ ก็มีสวนปาล์ม สวนปาล์มของเฮาเองนี่คือพื้นที่ 4 ไร่นะคะ แต่ว่าก็ดูแลให้เอื้อยนำอีก 6 ไร่นะคะ แล้วก็จะมีบักม่วง บักม่วงนี่คือนับต้นได้ แต่ว่าก็ถือได้ว่าหมู่ตั๋วบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ภาษาบ้านเฮานี่คือหมู่ตั๋วบ่ได้นะคะ ราคาแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปเนาะ พืชแต่ละชนิดที่เฮาปลูกก็คือมันจะสามารถที่จะเฉลี่ยความเสี่ยงได้นะคะพี่น้อง เว้าง่ายเฉลี่ยความเสี่ยงได้ก็คือ ถ้าปีนี้มันบ่เป็นราคา เฮาก็ยังมีพืชอื่นที่เฮายังมีความคาดหวังว่าพืชชนิดอื่นก็น่าจะราคาดีปีนี้ อันนี้คือความหวังของเกษตรกรของเฮานะคะพี่น้อง กะชมคลิปของเฮาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้โฟกัสไปที่พืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าในส่วนของเฮานี่คือเฮาปลูกแบบหลากหลาย มื้อหนึ่งอาจจะได้เบิ่งพืชชนิดหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งอาจจะเป็นอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่ามันบ่ต่อเนื่องเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็นี่คือมันก็คือชีวิตประจำวันของคนในครอบครัวเฮานะคะ ที่เฮ็ดกิจกรรมในส่วนของการเกษตร ก็คือประมาณนี้นะคะพี่น้อง ก็อย่าลืมจบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรแหน่เด้อจ้าเด้อ หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์นะคะพี่น้อง แชร์กันหลายๆ แหน่เด้อค่ะ ติดตามกันหลายๆ แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้กันยาวๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจบคลิป ขอคู่กับบักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หน่วยบักม่วง บักม่วงสิส่ำหน้าคนล่ะค่ะพี่น้อง พอๆ กันเนาะ พวงบักม่วงกับหน้าคน ก็เป็นคลิปตอนแลงๆ นะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย